อ่ะมาอืมบักสองเศร้าให้เพิ่นนำคนเพิ่นเป๊กหนึง
นี่ใส่เลย
อ่ะปุ้ยตานิมนต์ปูมาเด้อมากินเด้อพระเขาพระ
นี่ใส่บอกครับ
เอาปู
นี่ใส่
บักสองเศร้าอยู่หน้ารถเด้อืมคันบ่มีไอ้นี่ข่อยว่าเจ้าเจ้าสิบ่มานำข่อย เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าคันมึงร่างมึงบ่มีเราเบิ่งดูบักตาสวดว่าซั่นมาว่าให้บ้ามีบักตาสวดคันบ่มีเราพอยายสอสนองอาจารย์อ้วนสิมาหางบ่ว่าซั่นบ่มาเบิ่งตี้ข่อยนำฮอดเฮียนแล้วพุ่นห้อมยางมาพุ่นพี่น้องนำกินมาแล้วนำกินมาแล้วนะพี่น้องเนาะอืมกับปูกับตาของเฮาต้นสูงๆบ้ามีบอกแล้วเด้อว่าฟ้าลงฝนตกยามมาอยู่ใกล้แท้ๆสูงที่สุดในบ้านสร้างแล้ว เออเอานี่ปูนี่ตาของเฮาพระเขาพระของเฮามื้อนี้มีหยังเป็นพระเขาพระอันนี้บ่ไขเลยนี่ไม่ออกเพิ่นให้มาเห็นบ่นี่ไม่ออกเพิ่นให้มามีข้าวมีใส่งัวบ่มันใส่หมูเด้อนี่งัวของแท้ต้มเปี้ยที่สุดในโลกพี่น้องเปี้ยฮอดดูกอ่อนเปี้ยฮอดดูกอ่อนแล้วก็ย่างไก่ทอดทอดไก่บ้านแล้วก็เจียวพริกป่นแล้วก็มีต้มหน่อไม้เนาะครับเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆอืมทิมเนี่ยยาสูบนั่นน่ะ
หน่อยทิมยังใน
สูบแต่ยา
มันก็สูบเนาะ
เออให้ปูจังหน่อยอืมเอาให้ปูจังหน่อยว่าเป็นกระแสอืม
ก่อนที่กินเขาว
ก่อนสิกินข้าวเนี่ยแหม่
สูบจักบาทเนี่ยกู
อืมนี่แหละครับผ้าข้าวผ้าน้ำของเฮาก็ได้พูนเอาลูกพี่นางใส่เลยบาทให้ปูแล้ว
ใส่ไว้ใส่ไว้
อืมเอามันปีนเผาแต่อยู่นี่ก็ได้ตัวรัวล้นอยู่นี่ผู้ใดมาไหว้กันนี่ละพ่อจำอ้วนว่าซั่น
ไว้
นี่ละพ่อจำอ้วนเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมาว่าซั่นจะได้ท่อนตัว
นี่ดิ
อืมเทลงกระเทศลางๆจังหน่อยอืมเทลางๆจังหน่อยเป็นพระเขาพระเนาะครับเนาะของสอสนองกับอาจารย์อ้วนกับลูกพี่อ้วนของเฮาอยากให้ใจกินแซ่บกินนัวกินใดผู้ใดเบิ่งอยู่นั่นก็คนกินเหล้าครับเอาเว้าตรงๆเออกินมันก็สิต่อให้ลี่กินคนก็ฮู้แต่ว่าก็กินอยู่ในขอบเขตบ่เกินประมาณมันก็ได้คือเก่านั่นล่ะอืม
กินน้ำนี่
อืม
น้ำนี่
อืมสละน้ำเฮ็ดหน่วยตาหยีหญิงอยู่
แจกหมดประเทศเลยดิ
อืม
ไม่กูนั่นอีกดิ
อืม
มันมีเราด่าซ้ำดิ
ด่าซ้ำบ่มีเหล้าก็บ่พอใจ
มีเรา
อืม อืมอ่ะลุยครับลุย
น้ำฟังค่า
ลุยเลยของปู่ของตาเฮาบ้ามีก็สิมาเก็บทำความสะอาดจังหน่อยอ่ะนี่แหละครับปู่ตาเฮามียามาหลักเด้อสร้างมาวัวควายอีหยังของเฮาอยู่นี่เป็นของสงวนเป็นของที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือลักไปมันก็บ่ดีละมันว่าอีหยังสิเกิดขึ้นบ่เกิดขึ้นบ้ามีบอกเลยว่าบ่ดีเพราะฉะนั้นแล้วอันไหนที่มันบ่ดีอย่าไปเฮ็ดกันพี่น้องผมเฮ็ดแต่แนวดีๆสิ่งสวยๆงามๆนั่น
เกี่ยว
ในชีวิตแก้วกันนี่เด้บ่ได้เฮ็ดแก้วไอ้นี่มาเฮ็ดแก้วขมมาแต่ว่าต้มนี่ต้มเบิดมื้อเอา
โอ้ย
ต้มเบิดมื้อเปี้ยครับว่าพ่อใหญ่น้อง
เปียอยู่นะ
อืม เปรี้ยแบบเปรี้ยโผดเปรี้ยโผดพุ่นเนาะ
นี่เหรอ นี่เหรอมันเหมาะสมคือ โอ้ มันก็เด็กถึงห้องเนื้อเจียบ
อืม เข้าท่า เข้าท่าลูกพี่ข่อยบอกเลย
อืม มาที่นี่แตก
เอาไป
ยองยองมาเดี๋ยวเอาวันนี้
บ่ต้อง เอาหมดเลย
เฮ้ยเปี้ยกันยังวะ
บ่ต้องเอาหมดพ่วงเลย
อืมลองเบิ่งบ่เสีย
จำใจบ่
อยากจำก็จำบ่อยากจำก็บ่จำบ่มีผู้ใดว่า
จำจำนี่ตัวมันยังหนัว
อืมมันสิหน่วยอย่างนี้
อ๋อมันก็จะหน่อยตัวเนาะ
ว่า
อืม แหม่ โอดเด้อ
พ่ออีว่าซั่น
อืม
บอกแล้วก็ต้มเบิดมื้อน่ะ
สุดยอด เยี่ยม
แก้ว จำแก้วลงไป
เอาปอบนี่วะ
เบิ่งดู
กินใจว่า
กับน้องใหม่
กินเจ้า
หืม
กินใจวันปอบนะว่า กินใจเดียวอยู่นะ
ปอป้วน
ก็สิว่าอ้วนด้วยกันบ้าง
นี่มันสุกอยู่ เอามัน บ่คือปอบปอบมิดไปเลยบ่ปลูก
อืม พูดกับตัวสิมาครับ ครึ่งชั่วโมงเฮ้ยสิมาว่ามา อืม
เออไม่หรอก
อืมอืม
อืม อืม
อืมแซ่บพี่น้อง อืม อืมเบิ่ง
ต้องจะเอาขาตั้งกล้องมาเรื่อยลูกพี่ครับ
อืม
ตั้งเขาก็กินแบบสบายสบายเนาะ
นี่เนี่ย เพื่อน
จ้ามันเหนื่อยมือ
ไว้ ไว้งามไหมกินมัน
มันตั้งไม่ได้ ตั้งมันก็เหี่ยวลงเถอะก็
มันยังมาได้
บู๊ยข่อยของข่อยมักพี่น้องเอ้ยจะมักอยู่บ่มักด่าคือข่อยบ่
บ่
อืมบ่มักด่าแม่นบ่
มักตั้ง
ข่อยมักด่าคัก ด่าไก่
มักมักแตะดากคน มักแต่ดากคน
มักนะ มักด่าคน
โอ้บอกไปทั่วดิ
อาจารย์อ้วนมันจะสื่อแล้วว่าอาจารย์อ้วน
เพิ่นนี่แน่ว่า กูก็เบิ่งกดเบิ่งเอาละ วันให้ เราเราหมกเลย
บอกเวลามันลอยไปเลยดิ
บ่ดากดาก จวดจวดนั่นนี่
อืม
เนาะ
กินกินได้หลายกินได้หลาย
ทำมันเลย
อืม
เป็นป่าเลย
กันหาไม่กินกินได้หลาย
เอาเลย
มันว่าสิไปคว้าได้ยังไงที่คว้าพระก็ได้
แม่น
คว้าไม่ออกก็ได้ย่ามเพิ่นมีย่ามเพิ่นบ่มีมื้อใดมีเฮาก็ท่วม
อืม
มื้อใดบ่มีเฮาก็บ่ท่วมเฮาก็บ่ได้กิน
นั่น ร่วมแม่ออกหน่อยว่าอะไรกันสิ
ฮะ
ร่วมแม่ออกหน่อยว่าบ่พ่อพระเลย
ก็กินแต่บ่ตอนจังซี่ เจ้าดียำเนี่ยโอ้ยเสียดาย ควายเขาแม่
มันมันบ่ยากมัน
อืม เราเอาบ่ดี
มันเปียหมดเลย
บ่ได้ยาบ่มีเลยเดียว อืม อืม เด้ออายุปานนี้เขียวดีกว่าบ่าวมีกูเรื่องเงิน
นุ่มเฒ่าเลาะ
หือ
มีแต่นุ่มเฒ่ามา
อืม
อันนี้ผู้นี้เมียบ่มีเด้อติ ฮะ
เดี๋ยวขอทำผ่านนะ
อืมจังฝ่ายเพิ่นเบิ่ง
อันว่าเรื่องนี้มึงเจ้าโสดเรื่องสองแม่นบ่เนี่ย
เออตรวจ
โสด
มี เออมีเมียบ่มี
เมียบ่มีเมียบ่มีแล้วแสดงว่าโสดทั้งสอง เดี๋ยวนี้นั่นเจ้น้อยเจ้าฟังไว้นะโสดทั้งสองแต่ว่าประเด็นสำคัญเป็นหยังมึงเจ้าคือต้องญาติกันว่าท่านกับก้อนไปก็นั่งรถไปนำกันทำท่าดีกันตรวจป้วงกันไปผู้ใดสิเป็นผู้คุยนำก้อนผู้ใดจะนะก็คุยนำเจ้น้อยก้อนจังซี่นะ
เว้นแต่เว้นแต่ก็ เว้นแต่ก็อายด้วย
มันเบิ่งกูหมอ
เจ้น้อยมันสิอายหมู่เจ้าแล้วก็เบิ่งอยู่ล่ะเดี๋ยวนี้นะ
จักว่าฟอลโล่
มึงเจ้าสิอายเจ้น้อยอยู่บ่
จักว่าฟอลโล่ได้เด้อกูว่าติ
จักว่าพอรู้เนี่ยเจ้ากูบ่
ไม่จุเด้
ฉายาอ้วนมาหน่อยกู
ผมหลงรักคนผู้หญิงชื่อน้อยเฝ้ารักเฝ้าคอยแต่น้อยไม่ยอมเห็นใจ เตือกใจครับว่า
ได้เมียแต่ซื้อหน่อยดิเพิ่นนี่ อะ
แม่นว่า
สองคนนะ
ว่าเราเป็นโรคจิตของคนซื้อหน่อยมั้งคันพ่อผู้ใดซื้อหน่อยเราสิจีบเบิดประมาณนี้หรือเปล่า
คืออยู่
เออ แล้วผู้ใดซื้อหน่อยก็สูกไล่ไปที่สุด จึงเนี่ยเจ้าฟังหน่อยควายฟังนี่
โอ้มันโหดจังว่า
เอาไปเอาเข้าไป ของดี
เบิ่งเด้อ
ต้มเปียๆจวด <coughs> น่ากินยังสิแน่นี่ เอฟซีเขาอยากเห็นว่าหมูเจ้ากินแบบนี้กินข้าวกินน้ำ บ่เป็นจะอยู่ซื้อเสียแลดออกมาหมีแลดออกมาสิงโตแลดออกมาตัวละพี่น้อง พวกลิงปลาลิงใดเป็นตาย่านอยู่นี่เฮ้สันเฮ้เฮ้ลงมาโดดจึกลงมาเฮ็ดจังได ตาย่านอยู่ที่ป้านี่
แล่นกันแล้ว
ต้องยิงกัน มีผู้มาทางพื้นเป็นแปลนเป็นได้อยู่อยู่
ครับ ให้จ้างไม่แปลนเลยบ่
จวดป่า
อืม ผู้มักหกมักแปลนดีเลยลูกพี่
หมอ ให้เขาก็เถิงนะ
ผู้มักหกกับมักหกเด้อลูกพี่ผู้มักแปลนกับมักแปลน
การมัน การมันนี่ล่มเล่นนะ
เอ้ยเอาหยังข่อยสิไปตั้งหลวงพ่อไว้เพิ่นเพิ่นไอ้ ครับ เนี่ยออกไว้บ่เจียอย่างหยังบ่เจียมันได้ให้เพิ่นเอาไว้ให้
อยากหยังก็โอ้ยกินได้หมดแล้วไป
มีหยังก็มาเลย
<laughs> หยัง มันต้องระบุลงเทียไม่ว่าคนก็ว่าตามใจสู สูอยากกินหยังก็เที่ยวนี่กูสิไว้ให้มันก็ใจดีอยู่ดิอันนี้
ยอดแล้วไม่ใจดี โกรธบ่
ไม่ออกเป็นไฟมันต้องสร้างโคตรใจดีเลย
เนี่ยคนไฟเปิด
ถือใจสองสองนี่ครับ
เอา แต่เพิ่งนี้ไม่ออกแต่ทางผม
<laughs>
โอ้ย
อืมยังสีแห้งเปียครับนี่
เออ
เปี้ยผล
บีเสือกับเปียพวดแม่นบ่
มัน
คือว่าไม่บอก
บ่ดีอยาก
คือว่า ไม่บอกแต่ว่า
อยากมีฟิวยำพร้อมบ่
บ่มีไปขอยังไงบ่
อืม
อ๋ออย่าว่า
อ่า
ติดบ่มันติดกันบ่
ก็เว้าไปตัวเนาะลูกพี่โว้ยตาขี้กาขึ้นหัวเลยหมู่เจ้า
ได้ยินก็เสียมาเลย
ละขี้กาขึ้นหัว
แล้วเมื่อนี้ไปขอ
ไปว่าไปว่าเขาคนใจดีจังซั่นจังได
เมื่อนี้เมื่อนี้ไปขอก็ได้เดียว
ฮะฮะว่าฮะ
เมื่อนี้ว่าจะไปเดียว
ใจดีแล้ว แล้วใจดีอย่างเงี้ย
กินอยู่บ่เราคนนี้
เออเออแล้วแล้ว
กวนไหวนี่
นี่แหละคุณแม่แต่เบิ่งเอาเด้อนี่กิตติศัพท์เจ้าคือว่า
มันคนใจดีเลยเออ เออ
เราเบิ่งอยู่แน่นอนเนี่ย
เราใจดีเลยเออ
เอาใจดี
เออ
แล้วก็ คือ
แล้ว
ทีมงานเขาไปบ่ว่าสิเป็นบ้านเพื่อนบ้านเฮานั่นล่ะเขาบ่ให้ไปกินเหล้าไปขอเราเราให้รวด
อืม มันจะไป อืม
เขาว่ามี เราก็เอาให้จังซี่นะ
เนาะ
หาคนใจดีแบบนี้บ่มีหรอก
แม่นแม่น
บางคนก็เข้าใจผิดไปแล้วเดี๋ยวบ้ามีสิบ่ขอเจาะเรื่องรายละเอียดซะคนก็เข้าใจผิดไปแนวนั้นแนวนี้นะแต่ว่าถามว่าเฮาสิ เฮาสิไปขึ้นหลายบ่ขึ้นหลายเฮาก็ไปคือเก่าเหมือนเดิมว่าพวกเฮาไปกันนะเพราะฉะนั้นแล้ว
มันมีกระแสอยู่
เวลามันสิบ่ เวลามันสิบอกเองดอกอืมครับบ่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 สนใจเอาครับบ่สนใจเอา
กระแสคนเว้านะเราสิจักเออ มา
อืม เอาไปกับมั่งฮะ
ม่วน
เราไปฮู้ซ่ากันฮู้ซ่าคนเว้าเขาก็ต้องเฮ็ดให้มันดีคือคุณแม่แต่ อีหลีก็เฮ็ดให้มันดีคุณแม่แต่ที่ละแม่นบ่ครับ เนี่ยคนดีมันต้องถือกระแสที่คนว่าให้เพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่ ทีมงานเฮาเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้ออย่าบ่ต้องไปหวั่นไหวกับคำเว้าคำจาของคนเด้อคุณแม่เด้อเอากิน เอา กลับมาถึงบทสรุป เห็นบ่ มื้อนี้ที่บ้านเพิ่นขายงัวปันพูดแล้วก็
มันเล่น
แบ่งไปวัดนำ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองขอบคุณคุณพ่อสนองอาลูกพี่อ้วน เนาะครับเนาะแล้วก็ ทีมงานของเฮาขอบคุณอ่าพระขวัด ขอบคุณปู่ตาที่ยืมสถานที่ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมจวด